สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว INFINITY ของเรานะคะ คลิปนี้ทำเพื่อชาวเกษตรกรที่ต้องการหาไดดีมีคุณภาพสักลูกไว้ใช้งานในหน้าแล้งหรือต้องการไดสักลูกปั่นน้ำเข้านาเข้าไร่เข้าสวน แนะนำเลยค่ะ INFINITY ของเรา INFINITY เอกลักษณ์ของเขาเป็นที่รู้กันว่าไดเหลือง ที่สำคัญเป็นไดเหลืองเจ้าแรกในเมืองไทย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีแบรนด์ลูกเหตุผลที่กบต้องคอยย้ำเสมอว่าทำไมไม่มีแบรนด์ลูกเพื่อประโยชน์ของตัวลูกค้าเอง INFINITY เป็นขวัญใจชาวเกษตรกรมานานนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าซื้อไดขนาดกิโลวัตต์เท่าไหร่ สามารถใช้งานได้เต็มกิโลวัตต์ที่ซื้อ เช่นตัวอย่างที่เห็นไดขนาดที่โชว์นี้คือ แปดจุดหนึ่ง เค วี เอ หกจุดห้า กิโลวัตต์ ลูกค้าซื้อได หกจุดห้า กิโลวัตต์ของเราสามารถใช้งานเต็มที่ได้ หกจุดห้า กิโลวัตต์นะคะ ภายในของ INFINITY ของเรามี เอ วี อาร์ ควบคุมโวลต์ ได INFINITY เป็นไดเป็นไฟ สามร้อยแปดสิบ สามารถต่อใช้งานที่หลัก ยู วี ดับเบิลยู เอ็น แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้งานไฟ สาม เฟส หรือไฟ สามร้อยแปดสิบ แนะนำให้สลับสายเป็น Single Phase หรือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แบบ Double Delta เพื่อการใช้งานที่มีประสิทธิภาพ และป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นนะคะ เหตุผลที่เกษตรกรต้องเลือกใช้ Double Bearing เนื่องจากว่าเครื่องยนต์ที่ลูกค้าใช้ชนนั้นเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ไม่มีหัวหมูจะต้องชนกับแบริ่ง แบริ่งของเราหมุนง่าย ทั้งซ้ายและขวานะคะ หมุนง่ายนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ตัวแทนของ INFINITY ได้นะคะ เงื่อนไขการรับประกันเดียวกันกับของบริษัท P Power ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ